ครับก็ ปีนี้นะครับเป็นปีที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ตั้งเป้า ให้การท่องเที่ยวเนี่ยทำรายได้ให้กับประเทศเนี่ยเป็น อันดับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตำรวจจะต้องดำเนินการก็คือว่าจะต้องสร้างบรรยากาศหรือว่าควบคุมบรรยากาศเนี่ย ให้น่ามีการท่องเที่ยวนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับภารกิจหลักของตำรวจก็คือว่าจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับของนักท่องเที่ยวและของพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับตลอดจนอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ ในคดีนี้นะครับเป็นคดีที่ มีการชิงทรัพย์ ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านพลเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เรื่องการป้องกันและปราบปราม การโจรกรรมไม่ว่าธนาคารร้านทองอะไรต่างๆนะครับในเชียงใหม่เราก็มีเหตุเกิดเรื่องเกี่ยวกับ ยิงรถขนเงินนะครับจังหวัดเชียงราย นะครับจังหวัดลำปางก็มีจี้ชิงทรัพย์บ่อยครั้งนะเราก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เกือบทุกคดีนะครับยังบางคดีที่เรายังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับคดีนี้เป็นคดีที่สะเทือนขวัญพี่น้องประชาชนนะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจี้ชิงทรัพย์เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็ทำหลายที่ ผมได้มอบหมายทาง พี่สิทธิพร นะครับรองผู้บัญชาการแล้วก็ท่านรองชำนาญ แล้วก็ผู้การสืบสวนแล้วก็ ประสานงานกับท้องที่ที่เกิดเหตุให้ดำเนินการสืบสวนจับกุมคดีนี้เราก็ตามมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้ทิ้งนะครับและในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จเราพบว่าไอ้ผู้ต้องหาคนวันนี้นะครับ ได้กระทำในเขตพื้นที่เราเนี่ยตอนนี้เราสามารถได้พยานหลักฐานชัดเจนหนึ่งที่และเขารับสารภาพนะครับแต่เรามีอีก2แห่งนะครับซึ่งกำลังหาพยานหลักฐานเราได้รูปจากกล้องวงจรปิดนะครับแล้วเราทราบว่าผู้ต้องหาคนนี้เคยมีคดีชิงทรัพย์แล้วก็ศาลตัดสินจำคุกและขณะนี้ประกันตัวมา อยู่ระหว่างศาลอุทธรณ์ นะครับศาลอุทธรณ์ก็แสดงว่าเขาทำบ่อยครั้งนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนไปยัง พวกขี้ลักขี้ขโมยทั้งหลายนะครับ อย่านะครับอย่านะครับขอให้ ปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดีนะครับ พยายามหางานสุจริตธรรมอย่าไปทำวิธีอย่างนี้นะครับอย่าไปทำอย่างนี้ท่านหนีไม่พ้นนะหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องถูกจับครับ
คดีที่เขารับสารภาพก็คือที่บิ๊กซีนั่นเหรอคะ
ที่ตรงดอนจันนะบิ๊กซี
กำลังสัมภาษณ์อยู่พี่
เซเว่น
อ๋อเซเว่น
บิ๊กซีครับ
เท่าที่เรามีข้อมูลนี่คิดว่าน่าจะทำมาแล้วหลายที่ไหมคะท่าน
คิดว่าน่าจะทำมาแล้วหลายที่นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เราพอมีข้อมูลใกล้เคียงก็ประมาณสักอีก2ที่นะครับ
อันนี้คือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ว่าใกล้เคียง
เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่กำลังให้สำรวจว่าแถวลำพูนทางนู้นมีหรือไม่นะครับ
เนี่ย
ลำพูนลำปาง
อย่างนี้เราก็ต้องฝากไปให้ประชาชนที่เขาอาจจะเป็นเจ้าทุกข์ให้มาชี้ตัวอะไรอย่างนี้ด้วย
ได้เลยครับครับก็อยากจะเรียนสื่อว่าถ้าสามารถเผยแพร่ตำหนิรูปพรรณเขาได้นะครับและหากว่าพี่น้องประชาชนท่านใดหรือที่ใดที่เป็นผู้เสียหายที่เคยถูกกระทำก็ให้มาแจ้งความได้ที่ตำรวจภูธรภาค 5 ที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ครับ
เขาทำคนเดียวเหรอคะ
ที่เราปรากฏเขาไปคนเดียว แต่เราไม่แน่ใจว่าจะมีเพื่อนหรือมีอะไร อยู่เป็นดูต้นทางหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งอะไรอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลอยู่ครับ
อืม
เบื้องต้นนี้ยังไม่เกี่ยวอันนี้เขาทำงานเกี่ยวกับพวกลิขสิทธิ์พวกอะไรแบบนั้นนะครับ
ทำงานเกี่ยวกับลิขสิทธิ์หมายความว่าบังหน้าหรือ
เขามีอาชีพเขาอยู่แล้วเขามีอาชีพ
เป็นอาชีพเกี่ยวกับ
อย่างอื่นอาชีพปกติเขาแต่พอเผลอเข้าไปเป็นโจร
ท่านสรุปแล้วในปีงบประมาณ สิ้นสุดกันยาเนี่ย ท่านมีความพึงพอใจคดี5กลุ่มของแต่ในภาค5เป็นไง
ก็ คือผมให้นโยบายในเรื่องอาชญากรรมเนี่ยเราเน้นการป้องกันเป็นหลักนะครับว่าถ้าเราป้องกันไม่มีคดีเกิดขึ้นเนี่ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับเราไม่ต้องการให้มีคดีเกิดและเราจับได้เราไม่ต้องการตัวนั้นนะครับในปีงบประมาณที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงเดือนนี้นะฮะเราพึงพอใจในอัตราการเกิดคดีของตำรวจภูธรภาค 5 นะครับเราถือว่าอยู่ในอัตราตัวเลขที่เราควบคุมได้ นะครับ คดีไม่เกิดมากเกิดไม่สูงแล้วก็คดีที่สำคัญคดีอุกฉกรรจ์ที่กระเทือนขวัญต่อพี่น้องประชาชนก็มีไม่มากมีไม่กี่คดีและที่เกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่เราก็จับกุมได้นะครับที่ยังห่วงอยู่อีกคดีหนึ่งก็คดีฆ่าฝรั่งที่หางดงของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ยิง ผู้นำท้องถิ่นที่จังหวัดแพร่นะครับที่ผมยังพยายามติดตามอยู่ครับ